สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ครับ ลูกกำลังเรียนเสียง oi oi ที่เราใช้ตัวอักษร O กับ I แต่อย่าลืมนะ ไม่ต้องใช้ชื่อตัวอักษรกับลูกนะครับ เสียงเพียว เสียงเดียว oi ไม่ใช่สองเสียง เพราะเป็นสองตัว เสียงเดียวที่เรียกว่า digraph เรื่องเล่าคือ ถ้าเป็นลูกเรือนะครับและอยากคุยกับลูกเรือที่อีกลำหนึ่ง ไม่ได้ยินกัน ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ พอดีอยู่บนทะเล ต้องเรียก แต่ถ้าเราเรียกสวัสดีหรือ hello เขาจะไม่ได้ยิน ต้องเรียกคำพิเศษโดยเฉพาะ เวลาอยู่บนเรือนะครับ oi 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 คล้ายๆคำ oil oil oi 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 แล้วก็จะให้เด็กๆฝึกร้องเพลงแบบนี้นะครับ <coughs> The sailors met upon the sea.
The sailors met upon the sea. Oi, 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 oi.
Oi, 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 oi.
They found some oil way down deep. Oi, oi, ship ahoy.
Oi, oi, ship ahoy. ฝึกทุกวันนะครับ เสียงเพียว oi วิธีลากเส้นท่าทางกับร้องเพลงครับคุณครับ